สวัสดีค่ะ ช่อง ฟอร์จูน แทนคุณ Family เจ โอ ทู นะคะ วันนี้หมวยจะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนวัดกลางนะคะ ขี่มาจะเป็นศาลเจ้าพ่อมิ่งเมืองค่ะ ตรงนี้ศาลเจ้าพ่อมิ่งเมืองนะคะ เป็นศาลประจำอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ อันนี้ศาลเจ้าพ่อมิ่งเมืองนะคะ ขี่ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นเป็นรูปลิงเลย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลิงที่นี่จะเป็นลิงพันธุ์แสมค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นเจ้าที่ต้อนรับเลยค่ะ วนอุทยานโกสัมพีนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ ลิงตัวใหญ่มากเลย ขี่เข้ามาจะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดนะคะ เป็นสถานที่ร่มรื่นค่ะ นี่ค่ะ ลิงค่ะ ตามข้างทางก็จะเป็นลิงเลย อันนี้จะเป็นป่าค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เห็นลิงกันไหมค่ะ พาชมเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ ให้ลงทะเบียนค่ะ เข้า นี่นะคะ อันนี้แอดมินก็จะลงทะเบียนนะคะ เข้าออกเที่ยวชมก็จะมีชาวบ้านเดินทางมาด้วย
ครับผมเชิญเลยครับ
เจ้าหน้าที่บริการดีมากขอบคุณค่ะนะคะให้ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเห็นไหมนี่ค่ะ อันนี้จะพาชมอยู่อยู่อยู่บนรถก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าลงไปข้างล่างเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเราจอดรถไว้กลัวลิงมันจะมาแทะตรงอะไรนะพ่อขอบใช่ไหมขอบเออตรงเนี่ยค่ะ กันศาสตร์รถเนี่ยค่ะ กันศาสตร์รถ นะคะเบิ่งลิง จ้าจ้าเบิ่งลิงค่ะเบิ่งลิงอันนี้เป็นบรรยากาศค่ะรอบๆ นี่ค่ะก็เห็นตัวหนึ่งนั่งอยู่นี่แล้วค่ะตรวจโปรดอยู่ จ้า เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ คนอำเภอโกสุมเนี่ยค่ะอยู่กับลิงมาตะโดนหรอเด้ค่ะตรงนี้นี่ คนโกสุมเนี่ยจะว่าเป็น ลิงนี่นะคะเป็น เชื่อกันว่าเป็นลิงของเจ้าปู่ค่ะว่ามีจะจะว่ามีผู้ใดเข้ามาแบบว่าทำลายเด้ค่ะ จะเป็น ว่ามีผู้ใดกล้าเข้ามาบุกรุกหรือว่าเข้ามาทำลาย ลิงเลยเพราะว่าทุกคนคิดว่าเป็น ลูกของ เจ้าปู่ค่ะ ค่ะ เพิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีลิงนะคะนั่ง เล่นจับกลุ่มกัน อันนี้เขายังมาขั้นได้เห็นเอ่ออิหยังกับอิหยังกับเขาเอิ้นหยังกับพ่อ เอิ้นอิหยังเนาะจ่าฝูงไหมค่ะจ่าฝูงลิง ค่ะเป็นลานแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตรงจุดนี้เนาะค่ะตรงนี้มันจะเป็นติดเป็นแม่น้ำซี่ค่ะติดแม่น้ำซี่เลย ค่ะตรงนี้เป็นแม่น้ำซี่ด้วยค่ะนี่ อันนี้เขาเขาเอิ้นนี่ยังก่อนค่ะนี่ แม่น้ำชีแกง
แก่งตาด
ตรงนี้จะเป็นแกงตาดเลยค่ะนี่แกงตาด
เวลาน้ำแห้งคนในมักมาเล่นน้ำ
อันนี้น้ำน้ำกำลังขึ้นค่ะปกติช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะเขาจะสามารถลงไปเล่นน้ำได้ตอนนี้แต่ว่าน้ำขึ้นหลายค่ะแต่ว่าคันน้ำท่วมก็คือท่วมขึ้นไปหอดตรงพุ่นเด้ค่ะตรงป้ายเลยเด้ค่ะตรงนี้ นะคะนี่ ค่ะตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะวนอุทยานโกสัมพี มื้อนี้เหมยก็ฝากช่อง ฟอร์จูน แทนคุณ แฟมิลี่ เจ โอ ทู ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะให้หมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ